สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้เรื่องการเมืองก็ร้อนหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมแต่ดูเหมือนว่าต้องข้ามไปก่อนครับท่านโอ้ยเพราะว่าตอนนี้ประเด็นเริ่มจะลามมาที่ตัวผมแล้วนะครับท่านผู้ชมสืบเนื่องมาจากเรื่องของทนายลุงพลทนายป้าแตนอะไรตอนนี้นะครับท่านได้โล่ออกมาแล้วนะเนี่ยทำนองที่ว่าเพจดาวแปดแฉกนะครับท่านผู้ชมได้เอามาลงครับท่านโดยด่วนหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเพจดาวแปดแฉกทำการโพสต์ครับท่านอุ้ยทนายของนายพลอะไรประมาณนี้นะเนี่ยจ่อจะฟ้องสื่อแล้วก็ผู้วิพากษ์วิจารณ์ที่บิดเบือนใส่ความเห็นส่วนตัวทำให้เสียหายอะไรประมาณนี้ว่าสั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แฮชแท็กฟ้าวฟ้าวเดอร์นายรออยู่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านว่าจะมีใครโดนด้วยหรือไม่โดยตอนนี้ก็โอ้ยอ่วมอรไทยอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวในสำหรับประเด็นนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าด้านตอนนี้เพจของคุณหนึ่งอีซี่ยุคนนะครับท่านหรือว่าคุณหนึ่งยุคนวิเศษสั่งนั้นก็ออกมาทำการโพสต์ครับท่านอะไรกันวะเนี่ยยุคนสอจะโดนด้วยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอะไรทำนองนี้แล้วก็ฟังชัดๆถอนประกันท่านเรวัตฟาดเรียบครับท่านแล้วก็จอนนี่มือปราบตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ออกลงครับท่านเคลื่อนไหวในการหนุนพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรนะครับท่านผู้ชมว่าไปที่จับตามองหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้มีคนที่จะโชคดีนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นโชคดีหรือว่าเป็นความโชคร้ายก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้ยูทูบเบอร์ที่โอ้ยได้ทำการติเตียนเรวัตกลิ่นเกษรนะครับท่านผู้ชมพลตำรวจโทเรวัตนั้นโอ้ยสอเฮนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นายธนันครับท่านหลังจากที่ตอนนี้นายอนุชิตนั้นได้ทำการเดินทางไปบวชแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าโชคร้ายหน่อยนึงพระไม่ให้อยู่วัดนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วเป็นอย่างไรต่อก็มี2คนนะครับท่านผู้ชมนางฟ้าซาตานครับท่านแล้วก็คุณธนันอะไรสักอย่างหนึ่งนี้ตอนนี้สอดที่เฮลั่นนะครับท่านผู้ชมจอดจะโดนแซงคิวถามโดนแซงคิวอะไรจ้าโดนแซงคิวว่าจะไปฟ้องคนอื่นก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ธนันแล้วก็นางฟ้าครับท่านหลังจากออกมาทำคลิปจวบพลตำรวจโทเรวัตตอนนี้อาจจะได้เฮไว้เฮ้ยหลังจากสอที่จะโดนแซงคิวฟ้องนะครับท่านผู้ชมปมประเด็นที่ว่ามียูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะเนี่ยโผฉะครับท่านอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวปมท่านเรวัตอะไรประมาณนี้บอกว่าเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดจะฟ้องเนี่ยก็รีบฟ้องมาเลยอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเรวัตกลิ่นเกษรนะครับท่านผู้ชมก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวจะต้องเอาไอ้คนนี้ก่อนเลยเว้ยเฮ้ยอะไรประมาณนี้ส่วนธนันกับนางฟ้าซาตานเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้อาจจะมีหนาวสั่นหวั่นผวาครับท่านจอจะโดนแจ้งจับก่อนเพื่อนอีกคนนึงหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองโดยตอนนี้สืบมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นชื่อช่องเล่าข่าวจุดๆช่องหนึ่งไม่อยากจะเอ่ยชื่อเพิ่มนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเป็นการโปรโมทให้ฟรีอะไรทำนองนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมจ้าหลังจากที่ตอนนี้เป็นประเด็นนะครับท่านผู้ชมโอ้ยสื่อหลายสื่อก็ไปลงกันอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวประมาณว่าเนี่ยมียูทูบเบอร์รุ่นอะไรวะเนี่ยเป็นอ้างตัวเป็นรุ่นพี่นะครับท่านผู้ชมเอ้ยมีการพาดหัวข่าวอะไรประมาณนี้ปากแจ๋วล้นหาที่อะไรประมาณนี้ยูทูบเบอร์รุ่นพี่ โชว์สอนสั่งพลตำรวจโทเรวัชเจอสวนกลับทันควันอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมจ้าเฮ้ยตอนนี้เริ่มจะมีประเด็นโยงแล้วนะเนี่ยเฮ้ยบอกเนี่ยคุณนัทเนี่ยคุณเป็นอาจารย์เขาหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ ซึ่งช่องนั้นก็คือคุณกิตนะครับท่านผู้ชมหรือว่าดรกิตพลเดชวิสัยอะไรทำนองนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าโดยมีการ inbox มาหาผมนะครับท่านผู้ชมหลายคนกันเลยทีเดียวเฮ้ยบอกคุณนัทแบบนี้เนี่ยคุณต้องรับผิดชอบด้วยนะถามรับผิดชอบอะไรวะเนี่ยอ๋อเรื่องของคุณกิตอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ล่าสุดครับท่านเมื่อวานนี้นะเนี่ยกิจโพสต์นะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำคลิปครับท่านออกมาขอบคุณพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรแล้วซึ่งผมได้เข้าไปฟังจากหลายๆเพจแล้วเนี่ยรวมถึงเพจอีซี่ยุคนก็บอกว่าเนี่ยเอ้ยเรื่องของคุณกิตอะไรประมาณนี้ เขาก็ได้ออกมา ทำคลิปขอบคุณแล้วนะครับท่านผู้ชมท่านเรวัชที่ทำการสั่งสอนอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะน้อมนำไปอะไรวะเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงปฏิบัติตามอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมตอนนี้ก็อย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนี้ โดยโอ้ยผมไม่ได้ลิอาจเป็นอาจารย์ใครนะครับท่านผู้ชม โดยยูทูบเบอร์นี้ก็มีหลายคนนะครับท่านผู้ชมที่มาปรึกษาผมเรื่องการทำช่องอะไรประมาณนี้ผมก็ให้คำปรึกษาไปหลายรายครับท่าน แล้วก็ตอนนี้มีการโยงมาถึงผมนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านสอบวุ่นอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามนะเนี่ย <coughs> ก็อะไรวะเนี่ยธนันนางฟ้ามีเฮโดนแซงคิวฟ้องครับท่านผู้หญิงอีกคนจะโดนแจ้งจับก่อนชีวิตน่าสงสารเรวัชลั่นคุณอะไรนั้นเปรียบกับผมไม่ได้หรอกระวังเป็นหมอปลอมนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ก็ออกมาครับท่านเหมือนกับว่ามีการบอกว่าเป็นหมออะไรทำนองนี้ ไม่รู้ว่าเป็นหมอผีหมออะไรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าตอนนี้ก็ออกมาเปิดรัฐธรรมนูญแล้วนะครับท่านบอกว่าเนี่ยการวิจารณ์เนี่ยมันทำได้เว้ยเฮ้ยถ้าเกิดจะฟ้องมาเนี่ยดิฉันก็ไม่กลัวอะไรประมาณนี้โอ้ยช่างต่างกับนางฟ้าซาตานนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใครแล้ววะเนี่ยนายชนันนายชนินอะไรสักอย่างหนึ่งนายอนุชิตตอนนี้ก็โร่ไปบวชอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียว ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโอ้ยโดยชีวิตผมนี่ก็เป็นแอดมินนะครับท่าน หรือว่าอยู่เบื้องหลังช่อง YouTube บางช่องนี้ก็อีกประมาณ 2-3 ช่องครับท่าน แล้วก็ต้องขอบคุณคุณกิตอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวที่อะไรวะเนี่ยออกตัวผมว่าเป็นอาจารย์นะครับท่านผู้ชมโอ้ยโดยผมเนี่ยไม่ริอาจจะเป็นอาจารย์ใครหรอกแต่ว่าเขาให้เกียรติผมมาแบบนี้ก็ต้องขอบคุณอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรส่วนตอนนี้ครับท่านเอ้ยยุคนวิเศษสั่งนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาโพสต์อะไรประมาณนี้นะเนี่ยเอ้ยยุคนสอดจะโดนด้วยหรือไม่นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้เพจดาวแปดแฉกได้มีการแถลงไปแล้วนี้อุ้ยทนายของลุงพลป้าแตนอะไรประมาณนี้เจาะจะฟ้องสื่อและผู้วิพากษ์วิจารณ์ที่บิดเบือนใส่ความเห็นส่วนตัวทำให้เสียหายว่าซ่านอะไรประมาณนี้ หลังจากผมเข้าไปดูคอมเมนต์นี้ก็เดือดนะครับท่านผู้ชม บางก็ออกบอกมาว่าเนี่ยเฮ้ยลุงพลเนี่ยเขาเป็นคนดีนะเนี่ยเขาไม่ได้ทำความผิดและอีกด้านนึงเหรอจ๊ะอีกด้านนึงก็บอกว่าเนี่ยโลกฟ้องมาเลยเอ้ยแอดมินดาวแปดแฉกอะไรนี้จะโดนไปด้วยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมท้ากันเดือดอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมเอามาแถลงเรียนไขเบื้องต้นตอนนี้เฮ้ยแล้วก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมได้ไปสืบเสาะมานะเนี่ยเฮ้ยหมายจับของหนุ่มกรรชัยเนี่ยที่จะมีการโปรยปิวนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีการโบยบินไปหรือยังนะครับท่านผู้ชมกระดาษ A4 ตาคุดอะไรประมาณนี้แต่ว่าต้องติดตามครับท่านเพราะว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยเพราะว่าหนุ่มกรรชัยนี้เขาจะทำการฟ้องตรงไปที่ศาลนะครับท่านผู้ชมก็นับว่ารวดเร็วทันใจอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนอีกคนหนึ่งตอนนี้ก็โอ้ยโดนสองกระแสนะครับท่านผู้ชมบ้างก็แห่ชื่นชมบ้างก็ทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คือแอดคาราบาวครับท่านนักร้องนักดนตรีชื่อดังกันเลยทีเดียวหลังจากตอนนี้ MGR ออนไลน์ครับท่านก็เริ่มตีข่าวแล้วเนี่ยแอดคาราบาวพลาดอีกเว้ยเฮ้ยแต่งเพลงฆาตกรเต่างอย ร่วมวงกระทืบลุงพลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อเพลงครับท่านเป็นฆาตกรเต่านินจาอะไรประมาณนี้อันนี้ก็แตกเป็นหลายเสียงนะครับท่านบ้างก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยแบบนี้เนี่ยได้หรืออีกบ้างนึงอะจ๊ะอีกบ้างนึงก็สนับสนุนแอดคาราบาวต่อไปนะครับท่านเฮ้ยเรื่องนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็หลังจากที่ตอนนี้ ผู้การแต้มนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกรายการครับท่านคนดังนั่งเคลียร์นั้นเนี่ยเปิดใจพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยครับท่านขอฟ้อง FC ลุงพลยกเป็นกรณีตัวอย่างสังคมอะไรประมาณนี้แล้วก็อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ได้ถามหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีทนายแก้วเข้ามาด้วยครับท่านเตือนนักด่าโซเชียลไม่ระบุชื่ออะไรประมาณนี้ก็สามารถฟ้องได้นะครับท่านถ้าเกิดสมมติเอ่ยแล้วก็สังคมรู้ว่าเป็นใครก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้กูไม่ได้เกี่ยวแต่อย่างใดนะครับท่านก็โดนลากไปยุ่งกับเรื่องนี้ด้วยผมก็งงเล็กน้อยถึงปานกลางไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้การอภิปรายงบรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีการฉะอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยว่ารัฐบาลอะไรวะเนี่ย ไม่ตรงปกนะครับท่านผู้ชมในเรื่องงบประมาณก็มีการเถียงกันไปเถียงกันมานะครับท่านผู้ชมเป็นเรื่องที่มันก็น่าจะปกตินะครับท่านเพราะอะไรล่ะจ๊ะเพราะถ้าเกิดฝ่ายค้านไม่อภิปรายนี้ก็จะเป็นเรื่องที่แปลกโดยเป็นเรื่องที่แปลกโดยเศรษฐาทวีสินสวนจุลินทร์แล้วเนี่ยปม ฉาว่าเป็นเป็ดง่อยอะไรประมาณนี้ชี้ภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์1ปีผลงานมากกว่าตัวนายจุลินทร์ที่ทำมา4ปีเสียอีกนายจุลินทร์ก็ย้อนกลับเศรษฐาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโวลั่นนะเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์มาก่อนโวกลับเป็นมาก่อนแล้วเซลแมนระดับประเทศนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีหลายคนนั้นเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ผมเห็นแล้วผมก็ไม่สบายใจกันเลยทีเดียวบอกว่าเนี่ยรัฐมนตรีถุงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนแรกเราก็อ่านว่าเป็นถุงยางอ๋อสักพักไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเป็นรัฐมนตรีถุงมือยางอะไรประมาณนี้แล้วเราก็อยากจะเข้าไปตอบเขานะเนี่ยอย่าพูดแบบนั้นนะเดี๋ยวมันจะเป็นการหมิ่นประมาทแล้วมันได้อะไรไหมจ๊ะไม่ได้นะครับท่านผู้ชมว่าแล้วกูอยู่เฉยๆดีกว่าก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเรื่องนี้ก็ต้องเอามาชี้แจงแถลงเรียนไขเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมเรื่องของลุงพลแล้วก็ป้าแตนอะไรประมาณนี้แล้วก็ทนายเดชาก็ลั่นว่าเฮ้ยมึงอย่ามาฟ้องกูนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะฟ้องกลับอะไรประมาณนี้ก็ช่างไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆอันนี้ก็คือทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปครับท่านว่าปีนี้จะยอดขายทะลุปังปริเย่หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยทุเรียนทอด ขนาดแบ่งบรรจุ100 กรัม140 บาทปลาเกล็ดขาวอบกรอบหรือว่าปลาสามรสนะครับท่านผู้ชมลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ 500 กรัม 240 บาท 250 กรัม 140 บาท ค่าส่ง 40 บาท บริการเก็บปลายทางยังไม่มี แล้วก็มีสินค้าอีกหลากหลายนะครับท่านผู้ชมวิบับ Nut View คือเสื้อครับท่านนี้ไม่ใช่ท้าออกกำลังกายในภายในนะครับท่านผู้ชม ตัวละ 400 บาท ตอนนี้ลดเหลือตัวละ 200 บาท ถึงวันที่ 10 ธันวาคมเอ้ยถึงวันที่ 10 มกราคมนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับท่านผู้ชมสำหรับการสั่งซื้อทุกออเดอร์กันเลยทีเดียว ก็มาเข้าเรื่องข่าวการเมืองต่อนะครับท่านหลังจากเมื่อกี้ชี้แจงเรื่องตัวเองไปแล้วครับท่าน ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรน่าเล่าเท่าไหร่เลยเว้ยเฮ้ยโดยตอนนี้เด็กประชาธิปัตย์ครับท่านหลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์นี้ก็ได้มีส่วนร่วมนะครับท่านผู้ชมในการออกมาเดินเป่านกหวีดปิดปิดปิดไม่รู้มันจะเป่าทำหอบดาบอะไร แล้ววันนี้เป็นอย่างไร เด็กประชาธิปัตย์ถามลั่นครับท่านนายกผมกู้เงินดิจิตอลวอลเล็ตอะไรประมาณนี้ทำไมถึงไม่มีในงบปี 67 นะครับท่าน แล้วมันก็มีการเปิดเสียงย้อนอะไรวะเนี่ยคำพูดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โดยถ้าเกิดข่าวนี้ก็อาจไปก็ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์ต่อสังคมหรือเปล่านะครับท่านแต่ตอนนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวโอ้ยแล้วก็ตอนนี้อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาชื่นชมแล้วเนี่ยคุณไหมสิริกัญญายกให้เป็นเบอร์หนึ่งแห่งการอภิปรายซักฟอกนะครับท่านผู้ชม เรื่องนี้ก็มองได้เป็น2ประเด็นครับท่าน โดยถ้าเกิดคนที่ชอบคุณไหมสิริกัญญานี้ก็แห่ชื่นชมนะครับท่านผู้ชมส่วนคนที่ไม่ชอบนี้ยังไงมันก็ไม่ชอบครับท่าน แล้วน้องหนูมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างจ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจกันก่อนครับท่านเพราะว่าเป็นฝ่ายค้านถ้าเกิดไม่พูดอะไรนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่แปลกหรือไม่อย่างไรนะก็ช่างไปก่อน แต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนก็มองว่าเฮ้ยตอนนี้แม่มึงเอ้ยเหมือนกับเป็นก้อนกรวดในรองเท้าหรือไม่เฮ้ยเรื่องนี้ก็ต้องแยกเป็นหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์นี่มันเป็นพรรคดีแต่ปากครับท่านหรือไม่ตามที่ประชาชนทั้งหลายแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนเนี่ยส่งสสเว้ยเฮ้ยแม่มึงเอ้ยโนเนมนะครับท่านผู้ชมเป็นเสาไฟฟ้าลงอะไรประมาณนี้ก็ได้เลือกและสุดท้ายเป็นอย่างไร ตอนนี้ก็รู้สึกว่ากรรมตามสนองนะครับท่านหลังจากที่นายสุเทพเทือกสุบรรณครับท่านได้ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยโล่มาเป่านกหวีดแล้วก็สถานตัวเองเป็นลุงกำหนัด ไม่ใช่ ลุงกำนันนะครับท่านผู้ชมกูจะไปกำหนัดแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าก็ได้ทำการออกมาเชงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวรวมถึงนายชวนหลีกภัยอะไรประมาณนี้หลังจากโล่เดินเป่านกหวีดคู่กับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับท่านผู้ชม นับว่าเป็นม็อบแรกอย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านหลังจากที่มีนายก2คนนั้นเนี่ยเดินออกมาเป่านกหวีดแล้วก็มันก็ได้มีการออกมาบอกนั้นเนี่ยสำหรับชวนหลีกภัยบอกว่าเนี่ยเป็นประชาชนนะเนี่ยต้องไม่โกง แล้วก็โวลั่นว่าเฮ้ยตอนนี้บ้านเมืองมีการทุจริตเยอะนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ชวนหลีกภัยมันจะไปทวงถนนอยู่ที่ไหนนะก็ช่างกับแม่เขาไปเอ๊ะไม่ใช่ก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่าน โดยหลังจากที่มีการเถียงกันต่างๆนานาตอนนี้ก็เกิดศึกภายในของประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมหรือว่าพรรคแมลงสาบครับท่านที่บรรดาอะไรวะเนี่ยคนในพรรคของตัวมันเองนี่ออกมาขนานนามนะเนี่ยแล้วเหมือนกับเป็นแมลงสาบถามทำไมมึงสกปรกใช่หรือไม่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเพราะแมลงสาบนี่มันค่อนข้างตายยากครับท่านเฮ้ยตอนนี้ไม่รู้ว่าใช้DDT นี่มันจะรอดหรือจะไม่รอดนะก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้เทพไทยครับท่านเปิดศึกนายราเมศรัตนชเวงนั้นเนี่ยสับประโคงหรือว่าโฆษกประชาธิปัตย์เนี่ยหลังจากนายราเมศหาว่าชอบทับถมประชาธิปัตย์แบบนี้เพื่ออะไร ท้าลั่นถ้าเกิดไม่ใช่พรรคอะไรนายเทพไทยถามกลับแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่พรรคอะไรก็ประกาศเลยว่าจะไม่ร่วมกับเพื่อไทยอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้ก็มีกระแสข่าวออกมาหนาหูหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมว่าประชาธิปัตย์หรือว่าพรรคแมงสาบอะไรประมาณนี้จะทำการเข้าร่วมรัฐบาลเฮ้ยแต่ว่ามันเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะครับท่านผู้ชมโดยต้องยอมรับครับท่านตอนนี้นะเนี่ยก็มีประชาชนหลายภาคส่วนไม่พอใจนะครับท่านที่มีการแต่งตั้งแลมโบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมนักร้องเสียงดีครับท่านบ้างก็ตั้งฉายาว่าเป็นทรพีเนรคุณนะครับท่านแล้วได้อะไรไหมจ๊ะตอนนี้ไม่ได้อะไรนะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวผมแต่ว่าไอ้โบ้เนี่ยได้ครับท่านหลังจากครม.นั้นเนี่ยมีมติแต่งตั้งไอ้โบ้นะครับท่านผู้ชมไปนั่งรัฐมนตรีไม่ใช่ไปนั่งเป็นอะไรวะเนี่ยบอร์ดรัฐวิสาหกิจอะไรสักอย่างหนึ่งก็มีคน inbox เข้ามาหาผมมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวเนี่ยคุณต้องเข้าใจเพื่อไทยด้วยนะเนี่ยเพราะว่าการตั้งไอ้โบ้นี้เป็นโควต้าของรวมชาติรวมไทยนะครับท่าน เรื่องนั้นก็พอเข้าใจอยู่นะครับแต่ว่าคนเขามองเป็นภาพรวมแล้วได้อะไรไหมจ๊ะก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ได้ที่ว่านี้คือสอชิบหายครับท่านว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยโดยตอนนี้ก็โดนสวดยับกันทั้งบ้านทั้งเมืองกันเลยทีเดียวโอ้ยก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ครับท่าน หลังจากเด็กประชาธิปัตย์โผล่ถามนายกปมกู้เงินดิจิตอลวอลเล็ตทำไมไม่มีในงบอะไรประมาณนี้เศรษฐาทวีสินก็โลดแจงต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาที่นายจุรินทร์แล้วก็เศรษฐาทวีสินพักเล็กน้อยถึงปานกลางหลังจากที่นายจุรินทร์นะครับท่านผู้ชมได้ทำการฉาว่าเนี่ยเป็นรัฐบาลถุงเท้าอะไรประมาณนี้กู้เงินอะไรสักอย่างหนึ่งเปรียบประมึงดุดถุงเท้านะครับท่านผู้ชมโอ้ยหลายภาคส่วนก็บอกเลยนะเนี่ยเฮ้ยประชาธิปัตย์เนี่ยตามันมองสูงไม่ได้ถามทำไมเหรอจ๊ะคุณพี่เพราะตามันต้องมองต่ำนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับเป็นก้อนกรวดในรองเท้าเนี่ยผมก็แนะนำให้เขาใจเย็นๆกันไว้โดยเศรษฐาก็ได้ทำการสวนกับนายจุรินทร์นะครับท่านปมเป็นเป็ดง่อยอะไรประมาณนี้ลั่นภูมิธรรมทำงานมา1ปีผลงานมากกว่านายจุรินทร์ทำงานมา4ปีอีกอะไรทำนองนี้โอ้ยก็เป็นประเด็นขัดแย้งกันอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมผลงาน1ปีของภูมิธรรมมากกว่าที่ท่านทำซึ่งก็คือนายจุรินทร์นี้ทำมา4ปีอีกแค่เรื่องสนธิสัญญาทางการค้าระหว่างประเทศก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับท่าน เรื่องนี้ก็มอง แม่งมองไงดีวะเนี่ยมันก็มองไปหลายมุมนะครับท่านผู้ชมคนชอบเพื่อไทยก็อาจจะโอ้ยสะใจมากเลยกับแบบนี้และอีกด้านหนึ่งล่ะจ๊ะคนที่ไม่ชอบนี้ก็จะออกมาสนับสนุนประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าของผมนี้ก็ต้อง เรียนตามตรงครับท่านเกิดมาท้องพ่อท้องแม่นี่ผมไม่เคยเลือกประชาธิปัตย์นะครับเพราะว่าผมมองไอ้พรรคส้นตีนส้นมือนี้ดีแต่ปากนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สากตีหัวครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรสำหรับไอ้พรรคเวนี้ Let it be ช่างกันมันไปก่อนครับท่าน ส่วนเรื่องข่าวตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ไม่ค่อย <laughs> มีอะไรเลย เรื่องเบียร์เดอะไวท์ฝากคนแซะอะไรก็ว่ากันไปนะครับท่านอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับผมเท่าไหร่ ก็ต้องมาเลื่อนข่าวกันต่อครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชม งานเข้าอีกคนหนึ่งแล้วหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่เว้ยเฮ้ยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจ DSI เรียกสุนทรครับท่านพ่ออดีตรัฐมนตรีชื่อดังนะครับท่านผู้ชมสมัยรัฐบาลประยุทธ์นั้นพร้อมพวกกับ11รายรับทราบข้อกล่าวหาบุกรุกอุทยานเขาใหญ่นะครับท่านเฮ้ยโดยเป็นพ่อของคุณอะไรวะเนี่ยวิลาวันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมมันชื่ออะไรแล้วว่าลืมไปแล้วนะครับท่านกนกวรรณวิลาวันอะไรประมาณนี้หรือไม่ต้องเติมไว้ก่อนนะครับท่านตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะโดน DSI เรียกเข้าไปหา แล้วก็พร้อมกันนี้ พร้อมพวกกับ11รายรับทราบข้อกล่าวหาบุกรุกอุทยานเขาใหญ่นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องติดตามครับท่านว่าสถานการณ์จะเป็นได้อย่างรวดเร็วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้แล้วก็ตอนนี้ครับท่านมีการถามมาเยอะเหลือเกินกันเลยทีเดียวอันนี้เอารวดลัดเลยดีกว่าครับท่านเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปฟังเรื่องในสภาเท่าไหร่ถามเพราะอะไรเหรอจ๊ะมัวแต่ไปสาระเรื่องของชาวบ้านชาวช่องนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นำพามาถึงเป็นเรื่องของตัวเองอันนั้นก็ว่าไปนะครับท่านผู้ชมถามกันมาเยอะน้องนัทมีอะไรจ๊ะคุณพี่เนี่ยงบประมาณปีนี้อะไรประมาณนี้ปี67ที่ว่านี้จะผ่านสภาหรือไม่อันนี้ไม่ต้องเดานะครับท่านผู้ชมทำใจไว้หน่อยสำหรับคนที่ไม่ชอบรัฐบาลฟันธงครับท่านผ่านแน่นอนกันเลยทีเดียวเพราะว่าถ้าเกิดสมมติไม่ผ่านนี้ก็จะต้องมีการลาออกนะครับหรือว่าการยุบสภาอะไรทำนองนี้แต่ว่าที่แน่ๆมันเป็นการที่ไม่กลัวนะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนออกมาบอกแบบนี้ครับท่านทั้งพรรคร่วมรัฐบาลรวมถึงอาจจะเป็นรัฐบาลด้วยกลัวอะไรกลัวการเลือกตั้งใหม่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าอาจจะไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรทำนองนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามต่อไปครับท่านด้านตอนนี้นะเนี่ยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่อยู่พรรคของแลมโบ้เสกสกลครับท่านล่ำร้องจนได้ดีนะครับท่านผู้ชมเป็นอดีตกปปสด้วยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโพโต้สสก้าวไกลลั่นไม่เคยเกรงใจนายทุนแล้วก็ยันเงินสดกฟผ.หรือว่าการไฟฟ้าเนี่ยมีเกือบ 90,000 ล้านนะครับท่านอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมเป็นประเด็นถกเถียงในโซเชียลกันอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะเนี่ยด้านเศรษฐาทวีสินเตรียมบิน101 7 มกราคมนี้ kick off ครับท่าน30 บาทรักษาทุกที่ปฏิรูปสุขภาพระบบสุขภาพครั้งใหญ่นะครับท่านผู้ชม มันก็ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรเลยครับท่าน แล้วกูจะทำยังไงดีวะเนี่ยอ๋อลืมไปนะครับท่านผู้ชมเรื่องของทนายเดชาเมื่อกี้ยังแถลงไม่จบโดยก็ได้มีการพาดหัวอะไรกันว่าเนี่ยผมไม่กลัวคุณทนายเดชาลั่นนั้นเนี่ยเสือกฟ้องกูมากูจะฟ้องกลับนะครับท่านผู้ชมลั่นวิจารณ์โดยสุจริตถ้าเกิดมีการฟ้องมาก็จะฟ้องกลับครับท่านคนก็แห่โยงนั้นเนี่ยเอ้ยอันนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องลุงพลป้าแตนหรือไม่หลังจากที่ได้มีการออกบอกมาจากทนายของลุงพลป้าแตนนั้นเนี่ยจ่อฟ้องสื่อและผู้วิพากษ์วิจารณ์ที่บิดเบือนใส่ความเห็นส่วนตัวทำให้ชัยพลเสียหายว่าซ่านนะครับท่านโอ้ยตอนนี้คนก็แห่ยุยงกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบ้างก็บอกชิบหายหมายจับจ่อจะมาหรือไม่อะไรทำนองนี้เหล่าบรรดายูทูบเบอร์ต่างๆแล้วก็สื่อมวลชนนี้จะกลัวหรือไม่อันนี้ก็ต้องแถลงตรงๆนะครับท่านผู้ชมสื่อมวลชนนี้เขาไม่มีกลัวอยู่แล้วเว้ยเฮ้ยเพราะว่าเรื่องนี้นะเนี่ยโอ้ยเขาผ่านมาเยอะนะครับท่านผู้ชมสำหรับสื่อมวลชนอะไรประมาณนี้แล้วน้องหนูจะโดนด้วยไหมจ๊ะมันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกันนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามต่อไปส่วนตอนนี้ครับท่าน หลังจากที่วันก่อนเนี่ยผมทำข่าวไปแล้วขั้นแตกหักครับท่านพลตำรวจโทเรวัชเดือดฟาดกิจพลเดชวิสัยนะครับท่านผู้ชมยูทูบเบอร์ช่องกิจโพสชาแนลแล้วก็มีการแห่ลุ้นนั่นเนี่ยตอนนี้หมายจับของหนุ่มกรรชัยที่จะโปรยปลายไปเนี่ยใครจะโดนบ้าง อันนี้ก็ยัง ติดตามข่าวอยู่นะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้มีการแจ้งเข้ามาเพราะว่าเป็นการฟ้องตรงอะไรทำนองนี้ พร้อมกันนี้ครับท่าน อะไรวะ ไม่ค่อยจะมีอะไรแล้วเนี่ยอ๋อหงอยเข่าสุดครับท่านโล่สำนึกแทบไม่ทันขั้นหางจุกรูกันเลยทีเดียวนะเนี่ยหลังจากตอนนี้ 3 FC นะครับท่านผู้ชมที่เป็น FC ของลุงพลอะไรประมาณนี้สอกเข่าสุดครับท่านโล่กับพลตำรวจโทเรวัชเป็นวันที่ 4 กันเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้ก็โผล่มาอีกรายหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอ้างตัวว่าเป็นหมอเฮ้ยบรรดาโซเชียลนี่ก็รวดเร็วนะครับท่านผู้ชมไปสืบมานะเนี่ยเฮ้ยเป็นหมอปลอมหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ ตอนนี้ก็ออกมาท้าลั่นนะเนี่ยอยากจะฟ้องก็ฟ้องมาเลย เห็นแล้วก็สยองพองเกล้าแทนนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็เป็นสิ่งที่ผมเอามาชี้แจงแถลงเรียนไขเบื้องต้นโดยหากอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ โดยถ้าเกิดเรื่องการเมืองไม่ถูกใจนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ส่วนเรื่องข่าวบ้านการเมืองนี้ เรื่องชาวบ้านนี้ถ้าเกิดไม่ถูกใจก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับ ท่านผมมีหน้าที่นำเสนอนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องเรียนไว้ตรงนี้ครับ ท่านผู้ฟังจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม